สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ อ่า คันนี้ก็เป็น เอ่อบูพันเก้าครับ เป็น All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ ตัวตัวนี้เลย อันนี้ก็มาแก้วาล์วลอยครับ รถมีเทอร์โบมา เทอร์โบเป็นตัวตรงรุ่นครับ แล้วก็remap มา ก็จะเสียงประมาณนี้ครับ ฟังเสียงกัน มีออกกองไหมไม่มีนะครับ ออกกองไม่มีเครื่องเดินเรียบๆไม่สั่นครับ อ่า คันนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ กระเดื่องวาล์วอ่ากระเดื่องไฮดรอลิกมันนะครับ ตายทุกตัวเลยครับ หนึ่งจุดเก้า เห็นหลายคันแล้วครับ ที่ว่ากระเดื่องตายตายทุกตัวเลย ก็มาฟังเสียงท่อกัน ว่ามีเสียงท่อบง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 ไหมไม่มีเลยครับ เป็นท่อหน้าเพลาครับผมท่อหน้าเพลามาดูอัตราการเร่งการตอบสนองครับ แต่เบาๆพอนะครับ รถคันนี้ควันควันเยอะครับ ยังไม่จูนใหม่มาก็จะประมาณนี้ควันเยอะมากครับเดี๋ยวรอจูนใหม่ครับ รอจูนใหม่เก็บรายละเอียดใหม่อีกสักหน่อย ครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Blue Power อ่าหนึ่งจุดเก้าน่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้ครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ สวัสดีครับ